เช้าวันนี้เป็นวันที่อากาศดีอย่างน่าประหลาด ท้องฟ้าใสจนมองเห็นเส้นขอบฟ้าสีเงินที่ยาวสุดสายตา นาราเดินออกจากกระท่อมเล็กๆ ของเธอด้วยความตั้งใจแน่วแน่ เพราะวันนี้เธอต้องเดินทางมุ่งสู่เบื้องล่างที่อยู่ห่างออกไปหลายชั่วโมง หากไปไม่ทันก่อนตะวันลับฟ้า เธออาจต้องเดินกลางความมืด จึงจำเป็นต้องเร่งฝีเท้าโดยเร็ว แต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างที่เธอไม่คาดคิด ลมหนาวพายุลูกใหญ่พัดมาเหมือนคำเตือน ก่อนที่เมฆหนาสีเทาจะเคลื่อนเข้าปกคลุมฟ้าอย่างรวดเร็ว หิมะเม็ดเล็กๆ ถูกหอบตามมาราวกับสายฝนที่โหมกระหน่ำ โลกทั้งใบค่อยๆ กลายเป็นสีขาวในพริบตาเดียว พายุหิมะรุนแรงจนมองแทบไม่เห็นเส้นทางเบื้องหน้า หัวใจของนาราเต้นเร็วขึ้น เธอรู้ทันทีว่าต้องหาที่กำบังให้เร็วที่สุด การหยุดยืนเฉยๆ ท่ามกลางพายุแบบนี้ เท่ากับเอาชีวิตไปทิ้ง นาราเร่งฝีเท้า มองหาซอกหิน รอยแยกตามหน้าผา หรือโพรงไม้ที่อาจพอหลบลมได้ มือของเธอเริ่มชา แข็งจนแทบขยับไม่ได้ ทุกย่างก้าวเริ่มหนักขึ้น ราวกับมีใครกดทับไหล่ แต่ในความวุ่นวายของพายุ เธอก็เห็นมัน โพรงหินเล็กๆ อยู่ใกล้ก้อนหินใหญ่ ดูเหมือนเคยเป็นรังของสัตว์ นารารีบคลานเข้าไปด้านใน ข้างในแคบกว่าที่คิด แต่ก็เหมาะสำหรับหลบพายุได้ดี ความอบอุ่นเล็กๆ ทำให้เธอพอจะหายใจได้สะดวกขึ้น เธอนั่งตัวงอ ดึงผ้าห่มฉุกเฉินสีเงินออกมาคลุมตัว เสียงผ้าแผ่วเบา คล้ายปลอบใจให้เธอรู้ว่ายังไม่จบง่ายๆ หรอก หลังจากปรับลมหายใจให้เป็นปกติ เธอก็เริ่มค้นของในกระเป๋า เดินทางมานานปีทำให้เธอรู้เสมอว่า ข้าวของเล็กๆ สามารถเป็นของวิเศษได้ในยามคับขัน อย่างแรกคือ แท่งไฟฉุกเฉิน นาราจุดมันอย่างชำนาญ แสงสีส้มอบอุ่นส่องสว่างไปทั่วโพรงหิน แค่แสงเล็กๆ นี้ก็พอทำให้เธอรู้สึกว่าความหวังยังไม่ดับไปไหน ของชิ้นถัดมาคือช็อกโกแลตหนึ่งก้อน เธอหักกินช้าๆ ให้มันละลายในปาก ความหวานและความร้อนจากขนมน้อยชิ้นนั้นช่วยปลุกพลังของเธอขึ้นมาอีกครั้ง ร่างกายที่อ่อนล้าค่อยๆ ฟื้นกลับมา เมื่ออุ่นขึ้นพอจะขยับตัวได้ นาราชะโงกมองออกไปนอกโพรง ท่ามกลางพายุที่ยังพัดไม่หยุด เธอเห็นนกฮูกหิมะตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้ด้านบน มันจ้องมองมาที่เธออย่างสงบเงียบ ราวกับกำลังเฝ้าดูความพยายามของมนุษย์ตัวเล็กๆ ที่กำลังสู้ชีวิตในค่ำคืนอันโหดร้าย ในที่สุด ความเหนื่อยล้าก็ครอบงำ นาราขดตัวเข้าหากันมากขึ้น ห่มผ้าฉุกเฉินแนบตัว ความอบอุ่นเล็กๆ ที่เธอสร้างขึ้นเองนั้น เพียงพอให้เปลือกตาค่อยๆ ปิดลง เธอขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ จนเธอหลับไปจากความเหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัว และเมื่อดวงตาเปิดขึ้นอีกครั้ง โลกภายนอกก็เปลี่ยนไป พายุหายไปแล้ว ท้องฟ้าครามอ่อนส่องแสงเหนือผืนหิมะที่ระยิบระยับเหมือนเพชรยามเช้า ดวงอาทิตย์อุ่นส่องผ่านปากโพรงเข้ามาแตะใบหน้าเธออย่างอ่อนโยน ราวกับบอกว่าเธอรอดแล้ว นารารวบรวมของวิเศษทั้งหมด เก็บผ้าห่มพับใส่กระเป๋า สูดลมหายใจลึก แล้วลุกขึ้นยืน เธอยิ้มให้กับตัวเองและกับความท้าทายที่เธอเพิ่งเอาชนะ จากนั้นเธอก็ก้าวออกไปสู่การเดินทางครั้งใหม่ที่กำลังรออยู่เบื้องหน้าอีกครั้ง